สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางนะคะ หวยลาวสตาร์วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ แนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการจอเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แยกแต่ละรอบเนาะพี่น้อง ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจให้รอดูดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกท่านแต่ว่าสามารถใช้วิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านทุกท่านคะมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะพี่น้องเรามาดูก่อนนะคะวันที่ ยี่สิบเจ็ด ว่าเข้าหรือหลุดมาพี่น้องสิตามต่อบอเนาะค่ะเนาะมาเบิ่งเด้อค่ะวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะทุกท่านใจให้เด่นนะคะหกและห้าบนมาหก เก้า สี่ล่างเจ็ด ห้านะคะทุกคนวันนี้เด่นมาเจ็ดใจจับคู่หลุดนะคะพี่น้องคะจับได้หาหกพี่น้องมาหาเจ็ดเจ็ดห้านะคะทุกคน ทุกคนวันนี้เลขเด่นประจำวันมาสี่เก้าเก้าสี่เต็มเต็มเลยนะคะทุกคนค่ะได้บ่เนาะพี่น้องบางท่านก็น่าจะได้นะคะทุกคนบางท่านก็น่าจะตามเลขเด่นประจำวันด้วยนะคะเรามาลุ้นต่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะใจทำสูตรใหม่วันนี้สองวันแล้วนะคะทุกคนเข้าตัวเด่นสองวันแล้วนะคะทุกคนค่ะแต่ว่าจับคู่หลุดทั้งสองวันเนาะพี่น้องเรามาลุ้นต่อวันที่ยี่สิบแปดนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นใจหลุดหกเจ็ดวันติดนะคะทุกคนหวยลาวสตาร์รอบใจก็เลยได้เปลี่ยนสูตรสองวันติดนี้นะคะทุกคนค่ะเรามาดูนะคะว่าสูตรนี้จะเข้าไปอีกกี่วันพี่น้องเด่นที่ใจคำนวณได้วันนี้นะคะทุกท่านอยู่ที่เลขแปดและเจ็ดนะคะคู่วันนี้ใจจับคู่ได้ทั้งหมดเจ็ดคู่นะคะทุกท่านมาดูนะคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะพี่น้องแปดนะคะแปดห้าแปดเก้าแปดสี่เจ็ดนะคะเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า เจ็ดแปดนะคะพี่น้อง ใจไม่ได้จับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกท่านนะคะมันหลายคู่พี่น้องพี่น้องสิหลายตานะคะทุกคนช่วงนี้ เลขเด่นแยกกับเด่นประจำวันหลุดนะคะทุกคนค่ะดูคู่แบบนี้ไปพลางๆก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเริ่มเข้าเดี๋ยวใจจะจับให้ดูอีกทีเนาะพี่น้อง เลขหวยลาวนะคะทุกคนจะยอมรับว่าจับคู่ยากมากเนาะพี่น้องคะจะจับคู่ยากยากพี่น้องจับหลายคู่ ก็กลัว เอฟ ซี ว่าหลายคู่นะคะ พยายามทำให้มันอยู่ที่หกเจ็ดคู่เนาะพี่น้อง บางวันก็ไหลไปแปดคู่นะพี่น้องถ้าปนันกระลุดนะคะพี่น้องบางมือนะคะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือแปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะทุกคน วันนี้นะคะใจจะให้คู่ที่ใจชอบเนาะพี่น้องพี่น้องมักก็ตามใจได้เด้อค่ะบ่มักก็ผ่านได้ใจมักแปดห้ากับเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด แปดห้าห้าแปดเด้อค่ะพี่น้องค่ะประมาณนี้นะคะทุกคน มักก็ตามน้ำใจได้บ่มักก็ผ่านได้ค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังนะคะทุกคนค่ะมีเข้ามีหลุดนะคะทุกท่าน ค่ะสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ